ที่จริงยังมีเรื่องโกหกอีกมากมายที่ถูกแพร่ออกมาจากศาสดาจอมลวงโลก
นะครับเป็นนักเรียนทุนนะสมศักดิ์แล้วก็ได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าเป็นศาสตราจารย์ด้วยนะเป็นอาจารย์ด้วยนะครับซึ่งสิ่งที่เขาได้รับนั้นนะหุ้นส่วนก็ลองพิจารณาดูแล้วกันฮะท่านให้ทุกอย่างปราณีทุกอย่างแต่คนอย่างสมศักดิ์ยังคงดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยคำโกหกสิ่งที่เขาทำนะครับพฤติกรรมที่เขากระทำหลักทำอยู่เป็นหลักคอมมิวนิสต์นะฮะก็เรียกว่าทฤษฎี liar หรือการโกหกซ้ำๆจนเข้าใจว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริง หลักการเอาชนะ ทฤษฎีโกหกหรือบุคคลที่กระทำความผิดด้วยการโกหกซ้ำๆนั้นคือหลักของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าฮะพึงเอาชนะคำมด สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับคงเป็นประเด็น ที่เกี่ยวข้องกับสมศักดิ์ เจียมธีรสกุลก็ปรากฏว่าตอนนี้ถูกตั้งฉายาว่าสมศักดิ์จอมโกหกหรือหงอกจอมโกหก ศาสดาสำคัญของม็อบ3นิ้ว ไปดูในเชิงปรากฏการณ์วีรกรรมของเขาก่อนเขาสร้างวีรกรรมอะไรไว้บ้าง
ใครบางคนโกหกซ้ำแล้วซ้ำเล่าเราควรเรียกบุคคลนั้นว่าอะไรดีแต่ที่แปลกกว่านั้นคือถึงจะโกหกซ้ำๆซากๆกลับมีสาวกเชื่อคำลวงเหล่านั้นจนนำมาขยายผลต่อทางการเมืองและหมิ่นสถาบันกษัตริย์จนถึงวันนี้สมศักดิ์ เจียมธีรสกุลอดีตอาจารย์ธรรมศาสตร์ที่ปัจจุบันเป็นนักโทษหนีคดีม.112 ในฝรั่งเศส โกหกสาวกครั้งแล้วครั้งเล่าและล่าสุดโกหกใส่ความสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวริขัตติยราชนารี โดยกล่าวหาพระองค์ว่าเป็นสาเหตุทำให้รถติดแถวมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนทั้งที่พระองค์เสด็จจังหวัดสกลนครตั้งแต่วันที่ 7-9 สิงหาคมและจังหวัดกาฬสินธุ์วันที่ 10-11 สิงหาคมจะว่าไปสมศักดิ์ เจียมโกหกมานับครั้งไม่ถ้วนหากยังจำกันได้สมัยที่ยังอยู่เมืองไทยชอบยกวลีว่า ยกเลิกม.112 สิแล้วจะเล่าให้ฟังน่าแปลกที่บรรดาสาวกเชื่อสุดจิตสุดใจไม่อยากคิดว่าตอนนี้ศาสดาลี้ภัยในฝรั่งเศสอยู่ไกลเกินมาตรา 112 จะไปถึง แต่ทำไมไม่เล่าไอ้เรื่องราวที่ขยับไว้เสียที ง่ายๆแค่นี้ทำไมสาวกยังคิดไม่ได้ เห็นอวดอ้างวาทกรรมหรูหราอิงนักวิชาการฝรั่งอยู่เสมอ ตรรกะง่ายๆเท่านี้ยังมองไม่เห็นที่มาที่ไปและต้นสายปลายเหตุก็สมแล้วที่ให้อาจารย์เจียมสนตะพายเสียมเล่นจนถึงทุกวันนี้หนักกว่านี้ก็โกหกใครที่เคยอ่านขุนศึกศักดินาพญาอินทรีของณัฐพลใจจริงที่มีตอนหนึ่งเป็นการให้สัมภาษณ์คำกล่าวอ้างต่อกรณีสวรรคตของพูนสุขพนมยงค์ที่ตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ Observer พ.ศ. 2500 ซึ่งนำมาลงทำนองว่า หากอยากรู้ทำไมรัชกาลที่ 8 สวรรคตให้ไปถามรัชกาลที่ 9 นี่คือการนำมาโยงลอยๆโดยไม่มีหลักฐานต่อมาสมศักดิ์ เจียมนำไปอ้างในบทความของตัวเองบนเว็บไซต์ประชาไทยจนคนแชร์ไปเป็นหมื่นๆต่อมาความจริงปรากฏเพราะเอกสารจากหอจดหมายเหตุแห่งชาติอังกฤษที่ระบุชัดว่าคำสัมภาษณ์ของพูนสุขพนมยงค์ต่อกรณีสวรรคตไม่เคยได้รับการตีพิมพ์ลงในหนังสือ Observer แต่อย่างใด ยังไม่หมดแค่นั้นสมศักดิ์ เจียมยังเคยโพสต์ข้อมูลบิดเบือนเกี่ยวกับการจัดหาเครื่องบินของการบินไทยเพื่อใส่ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์เพียงเพราะชื่อเครื่องบิน3ลำคืออลงกรณ์เทพราชและศรีมงคล ทั้ง3ลำเป็นเครื่องบินที่การบินไทยจัดหามาเพื่อดำเนินธุรกิจไม่ใช่เครื่องบินของในหลวงแต่ประการใดนำมาให้ผู้บริการลูกค้าที่เป็นผู้โดยสารทั่วไปในเส้นทางกรุงเทพลอนดอน และที่ฮือฮากันอีกเรื่องหนึ่งสมศักดิ์ เจียมโกหกว่ามีการสร้างวังวชิราลงกรณ์คอมเพล็กซ์ตรงบริเวณที่เป็นสนามม้านางเลิ้งเก่า ทั้งที่ความจริงแล้วรัชกาลที่ 10 มอบพื้นที่บริเวณนี้ให้เป็นสมบัติของประชาชนชาวไทยเพื่อสร้างอุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 โดยสร้างสวนสาธารณะเพื่อเป็นปอดแห่งใหม่ใจกลางเมืองในกรุงเทพมหานคร ที่ยกตัวอย่างมายังเป็นแค่ตัวอย่างหลักๆที่จริงยังมีเรื่องโกหกอีกมากมายที่ถูกแพร่ออกมาจากศาสดาจอมลวงโลกเช่นโฉนดที่ดินโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัยเปลี่ยนมาเป็นชื่อในหลวงเพื่อที่จะโอนมาเป็นสมบัติของพระองค์เองและที่ฮือฮามากอีกเรื่องคือ #สาวน่านที่สุดท้ายก็โอละพ่อเป็นเรื่องโกหกปั้นน้ำเป็นตัวทั้งสิ้น สำหรับคนไทยส่วนใหญ่หมดความเชื่อถือในตัวสมศักดิ์ เจียมมานานแล้ว หากใครยังเชื่อถือศรัทธาอยู่ ก็ควรพิจารณาตนเองว่ามีสมองไว้คั่นหูเท่านั้นหรือ
ยังจำข่าวลือพวกนี้ได้ไหมครับ ข่าวลือที่ว่าจะมีการเวนคืนที่ดินรอบเขตพระราชวัง ซึ่งก็คือสวนดุสิต สวนสุนันทา และก็เขาดิน ทั้งหมดเนี้ยเพื่อจะเอาไปสร้างวังวชิราลงกรณ์คอมเพล็กซ์
ไหนจะเรื่องโฉนดที่ดินโรงเรียนวชิราวุธอีกนะครับที่บอกว่าเปลี่ยนเอามาเป็นชื่อในหลวงแล้วเพื่อโอนมาเป็นสมบัติของท่าน
แล้วยังข่าวลือเรื่องอื่นๆนี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในหลวงป่วยบ้าง ข่าวลือเรื่องสาวน่านบ้าง
ซึ่งทั้งหมดเนี้ยนะครับเป็นเรื่องที่อาจารย์สมศักดิ์ เจียมธีรสกุลเคยพูดเคยโพสต์แล้วก็เคยแชร์เอาไว้ทั้งนั้นนะครับแล้วเขายังเคยโพสต์ภาพอุโมงค์ใต้ดินที่ไหนก็ไม่รู้นะครับแล้วก็พูดเป็นตุเป็นตะว่านี่แหละคือแผนการสร้างอาณาจักรคอมเพล็กซ์ของในหลวง
แบบนี้สาวกเขาก็รีบเชื่อกันเลยสิครับ แล้วแถมก่อนหน้านี้อาจารย์สมศักดิ์ก็ยังโพสต์ด้วยนะครับ ว่าในหลวงเอาที่สนามม้านางเลิ้งที่เป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์คืน เพื่อจะไปสร้างอาณาจักรอีกเหมือนกัน
อย่างในวันที่ 11 เมษายน 2561 เนี่ยนะครับอาจารย์สมศักดิ์ก็ได้โพสต์รูปแผนที่ที่ครอบคลุมตั้งแต่สนามม้านางเลิ้งไล่ยาวไปจนถึงมหาวิทยาลัยสวนดุสิตแล้วก็สวนสุนันทาแล้วเขาก็บอกว่ามีความเป็นไปได้ที่จะมีการรวมพื้นที่บริเวณนั้นเนี่ยให้มันเป็นพื้นที่วางผืนเดียวกันตรงกลางเมืองแล้วก็จะมีการล้อมรั้วปิดถนนแถวนั้นรวมถึงเป็นไปได้ว่ามหาวิทยาลัยทั้งสองแห่งนั้นจะต้องถูกไล่ที่
เท่านั้นยังไม่พอนะครับ อาจารย์สมศักดิ์ยังตบท้ายชี้นำอีกว่า ถ้าต้องยุ่งยากในการสร้างแล้วก็ลงทุนมหาศาลขนาดนี้ ให้ย้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ออกไปเลยดีกว่า เพราะว่าอย่าว่าแต่กรุงเทพเลย แม้แต่ประเทศไทยก็ไม่ชอบอยู่แล้วนี่
ซึ่งเนี่ยมันเป็นคำกล่าวหาใส่ร้ายแล้วก็โจมตีสถาบันอย่างรุนแรงเลยนะครับแล้วทีนี้เราลองมาดูกันดีกว่าครับว่าปัจจุบันเนี้ยเรื่องที่อาจารย์สมศักดิ์เขาได้โม้หลอกเด็กๆเอาไว้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
เราเห็นกันแล้วใช่ไหมครับ ข่าวเขาก็ออกอยู่ ตอนนี้เราเห็นชัดๆแล้วว่าสนามม้านางเลิ้งพื้นที่ 297 ไร่เนี่ย แล้วก็พื้นที่ทั้งหมดที่อาจารย์สมศักดิ์เคยพูดไว้ ปัจจุบันในหลวงท่านได้เตรียมการเพื่อสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 9 เพื่อให้ประชาชนเข้าถวายสักการะ พร้อมทั้งเป็นพื้นที่สวนสาธารณะให้ประชาชนได้พักผ่อนและออกกำลังกาย
ส่วนเขาดินนะครับท่านก็ทรงมีดำริให้ย้ายเพื่อที่จะได้เอาพื้นที่ตรงนั้นมาสร้างโรงพยาบาลเพื่อที่จะแบ่งเบาภาระให้กับโรงพยาบาลศิริราชแล้วก็โรงพยาบาลรามาซึ่งตอนนี้แออัดมากๆ
แล้วไม่นานมานี้พระองค์ก็เพิ่งพระราชทานโฉนดที่ดินที่เป็นทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ให้กับมหาวิทยาลัยสวนดุสิต มหาวิทยาลัยสวนสุนันทา แล้วก็โรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัย เพื่อสร้างประโยชน์ทางการศึกษาให้กับประชาชนครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานโฉนดที่ดินให้กับสถาบันการศึกษา 3 แห่งนะคะสำหรับที่ดินที่ในหลวงรัชกาลที่ 10 พระราชทานเนื้อที่กว่า 100 ไร่ คิดเป็นมูลค่าเนี่ยคุณผู้ชมไม่ต่ำกว่า 10,000 ล้านบาทนะคะ
แล้วเรื่องอื่นๆที่อาจารย์สมศักดิ์พูดเป็นยังไงบ้างครับลองดูสิครับโม้ทั้งนั้นเรื่องที่ในหลวงทรงประชวรเอ่ยเรื่องสาวน่านเอ่ยสุดท้ายก็โกหกทั้งเพ
สรุปว่าที่อาจารย์สมศักดิ์พูดมาทั้งหมดมโนทั้งนั้นครับ ข่าวปลอมทั้งนั้น ใครพูดแบบนี้แจ้งความจับได้นะครับถามว่าแล้วทีเนี้ยเรายังจะเชื่ออาจารย์สมศักดิ์กันอยู่อีกเหรอ
โอ้โหผมว่าคนคงเชื่อแกน้อยลงมากแล้วนะครับเพราะว่าขนาดอาจารย์สมศักดิ์เองยังออกมายอมรับเลยครับว่าเขาเนี่ยเป็นคนปล่อยข่าวลือแถมยังแถดื้อๆด้วยนะครับว่าข่าวลือเนี่ยเป็นภาพสะท้อนของความไม่มีเสรีภาพยิ่งไม่มีเสรีภาพมากเพียงใดก็จะยิ่งมีข่าวลือมากเพียงนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่าเสรีภาพกับข่าวลือมันคนละเรื่องกันนะครับแล้วยิ่งคุณพูดได้ขนาดนี้ยิ่งลือได้ขนาดนี้แสดงว่าคุณมีเสรีภาพในการพูดนะครับแล้วแถมเป็นการพูดที่ไม่มีข้อมูลความจริงอีก
ซึ่งเนี่ยครับเป็นการแถแบบตรรกะวิบัติที่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะออกมาจากปากของนักวิชาการอย่างอาจารย์สมศักดิ์
ตอนนี้ยังคิดว่าอาจารย์สมศักดิ์คือนักวิชาการคนเดิมอยู่เหรอครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
ที่โพสต์ทุกวันนี้ไม่ใช่อาจารย์สมศักดิ์แล้วครับไม่ใช่เลยทั้งวิธีพูดวิธีโพสต์หรือว่าแนวคิดดูก็รู้แล้วครับว่าไม่ใช่ตัวจริงเพราะว่าทุกวันนี้อาจารย์สมศักดิ์เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับผมเป็นแฟนคลับอาจารย์ผมรู้ดีครับ
อย่างโพสต์ของเพจลือนี่แกก็เคยแวะมาคอมเมนต์เบาๆแล้วก็จากไปอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งถ้าดูจากคอมเมนต์ของอาจารย์สมศักดิ์นะครับคือมันไม่มีข้อเท็จจริงอะไรเลยครับมาถึงแกก็มาพูดลอยๆเหมือนโยนหินเอาไว้ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับแกจะมาโต้เถียงอะไรอย่างเงี้ยแกจะต้องวิเคราะห์เจาะลึกแล้วก็ลงรายละเอียดมากกว่านี้อีกแต่อันเนี้ยดูแล้วมันไม่ใช่อย่างแรงอะครับ
เมื่อก่อนไม่ใช่แบบนี้นะครับปัจจุบันนี้กลับมาหมกมุ่นอยู่แต่กับการโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์บิดเบือนว่าในหลวงอยู่เบื้องหลังเรื่องโน้นเรื่องนี้บ้างในหลวงเป็นคนสั่งการให้ทำโน่นทำนี่บ้าง
ผมจำได้ครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยอาจารย์สมศักดิ์แกเคยพูดไว้เองนะครับ
นี่คนที่ศึกษาเรื่อง6 ตุลามาทั้งชีวิตยืนยันด้วยตัวเองนะครับ
ใช่ครับมันมีคลิปเสียงที่อาจารย์สมศักดิ์เขาเคยให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อปี 2561 นะครับ
เจ้าเขาไม่เคยมีความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการกับพวกพรรคการเมืองและองค์กรมวลชนพวกนี้อยู่แล้วไงฮะเขาอยู่เขาจะเรียกคนพวกนี้เข้าไปเพื่อสั่งนู่นสั่งนี่ต่อให้เรียกไปอย่างลับๆเนี่ยมันก็ทำไม่ได้6 ตุลาเนี่ยผมทุ่มเวลาศึกษาทั้งชีวิตเนี่ยเขาไม่เป็นความสัมพันธ์ที่ในแง่สั่งแบบนั้นอยู่แล้วฮะย้อนกลับไปที่6 ตุลานะแม้กระทั่งอย่างลูกเสือชาวบ้านเนี่ยเขาสั่งไหมว่าให้ไปบุกธรรมศาสตร์เขาไม่ได้สั่งหรอก
พูดกลับไปกลับมาแบบนี้ก็พิสูจน์ได้แล้วนะครับว่าแต่ละเรื่องที่อาจารย์สมศักดิ์พูดมาเนี่ยเป็นเรื่องโกหกทั้งหมดโกหกเพื่อต้องการสร้างข้อมูลผิดๆให้คนเกลียดชังสถาบันพระมหากษัตริย์และปัจจุบันเนี้ยก็ไม่รู้ว่าที่โพสต์อยู่เนี่ยเป็นอาจารย์สมศักดิ์ตัวจริงหรือเปล่าแล้วแบบนี้เรายังจะเชื่อคนคนนี้อยู่อีกเหรอครับ
สิ่งที่เห็นก็เป็นวีรกรรมของสมศักดิ์ เจียมธีรสกุลบางส่วนเท่านั้นนะครับที่เขาได้โพสต์ข้อความปลุกระดมนะครับเพื่อเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับปัจจุบันเขาก็ รักษาตัวอยู่ในประเทศฝรั่งเศสหลบหนีอยู่ในประเทศฝรั่งเศสนะครับข้างขวาซีกขวาของเขาเนี่ยครึ่งซีกไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ตอนนี้พูดได้ไม่เต็มปาก นะครับก็ใช้คำพูดวาจาและคำเขียน นะโพสต์ข้อความปลุกระดมนะสาวกของเขาที่ต้องการล้มล้างและเปลี่ยนแปลงการปกครองแต่ประเด็นที่น่าสนใจทำไมสมศักดิ์มีปมอะไร นะครับจึงต้องเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองทั้งที่ได้ทุนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 ไปเรียนในประเทศและต่างประเทศ ปมหลักๆที่สมศักดิ์นะครับโดดมาคือสมัยเป็นนิสิตนักศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สมศักดิ์เข้าร่วมกับแกนนำม็อบนะครับเข้าร่วมกับแกนนำม็อบต่อมาถูกเจ้าที่ตำรวจเนี่ยไล่ล่าไล่จับไปจับถูกจับได้ใต้กุฏิ ต่อมาถูกจำคุกถูกดำเนินคดีตามกฎหมายปรากฏว่าถูกคนในคุกตุ๋ย ไปหลายยกตุ๋ยสมศักดิ์ไปหลายยกเลย นะครับสมศักดิ์ก็ออกมาโวยวายอาละวาดก็มาเล่นงานมันตุ๋ยผม นะต่อมานะครับในยุคพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ นะฮะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชก็ให้พระราชทานอภัยโทษบอกพลเอกเกรียงศักดิ์นะครับ ออกนิรโทษกรรมขึ้นมาก็เป็นที่มาของการออกพรบนิรโทษกรรมแล้ว ก็ให้นิสิตนักศึกษาเหล่านั้นไปพบกับพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ซึ่งหนึ่งในนั้น ก็คือสมศักดิ์ เจียมธีรสกุลไปพบพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ที่บ้านสี่เสาเทเวศแต่ก่อนเป็นบ้านพัก นะครับนายกรัฐมนตรีบ้านพักผู้บัญชาการทหารบก นะครับต่อมาสมศักดิ์ เจียมธีรสกุลเนี่ยก็ไปเรียนในระดับปริญญาเอกนะครับเรียนปริญญาเอกก็ซึมซับทำดุษฎีนิพนธ์เรื่องของคอมมิวนิสต์ ชีวิตความคิดของเขาจึงไปทางฝั่งซ้ายอยากเปลี่ยนแปลงการปกครองของประเทศไทย เป็นคอมมิวนิสต์นะครับถึงแม้ว่าเขาจะได้ทุนการศึกษาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ตาม นะครับเป็นนักเรียนทุนนะสมศักดิ์แล้วก็ได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าเป็นศาสตราจารย์ด้วยนะเป็นอาจารย์ด้วยนะครับซึ่งสิ่งที่เขาได้รับนั้นนะหุ้นส่วนก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะท่านให้ทุกอย่างปราณีทุกอย่างแต่คนอย่างสมศักดิ์ยังคงดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยคำโกหกสิ่งที่เขาทำนะครับพฤติกรรมที่เขากระทำหลักทำอยู่เป็นหลักคอมมิวนิสต์นะฮะก็เรียกว่าทฤษฎี liar หรือการโกหกซ้ำๆจนเข้าใจว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริงหลักการเอาชนะ ทฤษฎีโกหกหรือบุคคลที่กระทำความผิดด้วยการโกหกซ้ำๆนั้นคือหลักของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าฮะพึงเอาชนะคำมดเท็จด้วยการพูดความจริงขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
นับจากนี้โลกทั้งโลกจะต้องรู้คนทั้งโลกจะได้ดูการกอบกู้สันติสุข โดยบทเพลงที่ขับขานโดยล้านลูกปลุกแผ่นดินนี้ให้ลุกออกจากทุกข์และเกลียดชัง แล้วก้าวเดินบนถนนแห่งความรักด้วยไออุ่นที่เกิดจากการอภัยและความหวัง สร้างรอยยิ้มหล่อรวมใจเป็นพลังทิ้งทุกอย่างที่พลาดพลั้งเป็นความหลังและบทเรียนพ่อแม่เอ่ยพี่น้องเอ่ยโอ้เพื่อนเอ่ยประวัติศาสตร์ที่เราเคยได้อ่านเขียนเลือดน้ำตาการเข็นฆ่ายังวนเวียนอย่าให้มันมาเบียดเบียนล้อนหลอกใจ แล้วเอาชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นที่ตั้งรวมกายใจถากถางทางแห่งรักให้สดใส ไม่มีใครแพ้ชนะในคนไทยรู้ไว้เถิดเหนือทานใดคือการให้อภัยทาน แล้วก้าวเดินบนถนนแห่งความรักด้วยไออุ่นที่เกิดจากการอภัยและความหวัง สร้างรอยยิ้มหล่อรวมใจเป็นพลังทิ้งทุกอย่างที่พลาดพลั้งเป็นความหลังและบทเรียนพ่อแม่เอ่ยพี่น้องเอ่ยโอ้เพื่อนเอ่ยประวัติศาสตร์ที่เราเคยได้อ่านเขียนเลือดน้ำตาการเข็นฆ่ายังวนเวียนอย่าให้มันมาเบียดเบียนร้อนหลอกใจ แล้วเอาชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นที่ตั้งรวมกายใจถากถางทางแห่งรักให้สดใส ไม่มีใครแพ้ชนะในคนไทยรู้ไว้เถิดเหนือทานใดคือการให้อภัยทาน